ขายที่ดินริมแม่น้ำท่าจีนเนื้อที่1ไร่3งาน42ตารางวาเอกาสารสิทธิ์เป็นโฉนดที่ดินอยู่ในเขตอำเภอเดิมบางจังหวัดสุพรรณบุรีด้านหน้าติดถนนกว้างประมาณ90เมตรด้านหลังของแปลงที่ดินติดแม่น้ำท่าจีนหน้ากว้างประมาณ62เมตรห่างจากถนนเส้นหลักประมาณ235เมตรห่างจากวัดเดิมบางเจิมฝ่ามือพระคูบาวชีรินที่โด่งดัง2.8กิโล ห่างจากตัวอำเภอเดิมบางประมาณ4.5กิโลใกล้แหล่งท่องเที่ยวบึงฉวาก4.5กิโลบรรยากาศริมน้ำร่มรื่นเย็นสบายน้ำมีตลอดทั้งปีเหมาะทำรีสอร์ทบ้านพักวัยกเกษียน ที่ดินสวยๆทำเลดีๆแบบนี้ซื้อไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับขายรวม5 2 5ล้านสองแสนห้บาทราคาต่อรองได้ราคามาจากเจ้าของโดยตรงสนใจติดต่อสอบถามโทร094 464 2361เบอรนี้มีไลายด้วยนะครับจะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะครับขอบคุณครับ